ฝันไปทุกอย่างที่ผ่านพ้นมา นั่นคือฝันไป หัวใจเมื่อไรจะหยุดเสียใจ ในเรื่องเก่า หนทางไม่ห่างแต่อาจแสนไกล จะไขว่คว้ามา ถามใจในสิ่งที่ต้องเสียไป ได้เท่าไร บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน เข้าใจไม่อยากให้เธอเสียใจ หากผิดสัญญา น้ำตาไม่หมดไปจากหัวใจ แม้วันเลยผ่าน หัวใจต้องการที่จะก้าวไป แม้ต้องเสียใจ ถามใจ สิ้นสุดลงที่ใด นานเท่าไร บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า ยังแสนไกล บางทีก็อ่อนไหว จะทนไหม ไกลเหลือเกิน สูญเสียทุกอย่างภายในใจ
แล้วทำไมคุณถึงต้องมาซุกตัวอยู่ที่เนี่ย
เหลือไว้เพียงแค่การรอคอยนานเหลือ
หรือว่าหนีคดี หรือเป็นโรคแวมไพร์สู้แสงไม่ได้ เป็นฮิคิโคโมริ หรือว่าเป็นคนล้างฟิล์ม หรือว่า
กรุณาอย่ามายุ่งกับฉันเลยค่ะ
หนทาง
ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย ถ้าเกิดผมเข้าใกล้คุณแล้ว
คุณจะโชคร้าย
ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าดวงกินสามีนะ <laughs> น่าสนใจ
ถามใจ
แน่จริงเหรอ ไอ้พวกความซวยอะไรเนี่ย ไหนซวย ความซวยกาลกินีตกลงมาเลย
บางสิ่ง
เตือนมาแล้วค่ะ แต่ก็
ไขว่คว้า
เฮ้ย
บางสิ่งที่ตา จะไขว่คว้านานเหลือเกิน
ปาดเคราะห์ เคราะห์อะไรอีกอาจารย์ มันก็แค่การเข้ากันได้ของกระแสเวลา ซึ่งการมีอยู่ของผมอ่ะมันมีอยู่ในช่วงเวลานั้นแค่นั้นเองอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเคราะห์กรรม ต่อไปอ่ะคือการย้ำความมั่นใจในสมมติฐานนี้ ผมอยากพิสูจน์ตัวเองให้คุณรู้ว่า ความพยายามของผมอ่ะจะเอาชนะความเชื่อของคุณได้หรือเปล่า
ยังแสนไกล บางทีก็อ่อนไหว จะทนไหม
แล้วนั่นหัวไปโดนอะไรมาน่ะ
จอคอมตกใส่
เฮ้ย อุบัติเหตุเหรอ เห็นไหม อุบัติเหตุน่ะเกิดขึ้นได้เสมอ คนอย่างนายน่ะ น่าจะทำประกันชีวิตไปบ้างนะ
ฉันอยู่มาจนขนาดนี้ได้อะโดยไม่ต้องมีใครคุ้มครองทั้งสิ้นและไม่ต้องมาเสนอความคุ้มครองให้ฉันด้วย ฉันดูแลตัวเองได้เว้ย <laughs> แล้วถ้าตอนนี้นายรู้ว่าฉันกำลังรับมือกับอะไรนะ รับรองนายไม่กล้าขายกรมธรรม์ให้ฉันแน่
นานเหลือเกิน บางสิ่งที่ตามหา
ทำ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  กินซะ และให้นิยามรสชาติด้วยว่ามันเป็นยังไง เห็นป้ายหน้าร้านบอกว่าอร่อย100%แต่ผมไม่เชื่อก็เลยกะซื้อมาให้คนหลายๆคนลองพิสูจน์ดูว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
ซึนจริงๆเลย บอกตรงๆว่า ผมซื้อมาฝากคุณครับ ก็หมดเรื่องละ
จัดให้ เชิญครับ
แหมแหมแหม มื้อเนี้ย คงไม่ต้องมีของหวานตบท้ายแล้วล่ะ
ความจริงอ่ะถ้าเกิดกินแบบเนื้อด้านในแดงแดงนิดๆฉ่ำมันจะฉ่ำกว่า แต่ผมเดาว่าผู้หญิงอย่างคุณน่ะน่าจะชอบอะไรที่สุกหน่อย ผมเลยสั่งแบบมีเดียมเวลมาให้
หมดหวัง ไฟไหม้ขนาดนี้คงจะกลับมาพูดอีกไม่ได้แล้ว
เราทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วนะคะ ยิ่งคนไข้ที่โดนไฟลวกเกิน 50%แบบเนี้ยอื้อหือ รอดยากนะคะหมอ แล้วเคสเนี้ยค่ะ โดนย่างสุกแบบมีเดียมเวลอย่างเงี้ย รอดไม่ได้ก็บุญแล้วค่ะหมอ
คุณพยาบาล พูดอย่างนั้นมันไม่ดีนะ หืม คุณ
หยุดอย่าเข้าไปหยุดซวย
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เพิ่งเคยเจอเธอครั้งแรกที่เป็นแบบนี้พร้อมกับแกนั่นแหละ
รัก รักไม่เป็นไรนะรัก รัก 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 ใจเย็นนะ รักรักหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆรัก รัก
บันทึกสังเกตการที่ 24 ความสัมพันธ์ระหว่างผู้สังเกตกับผู้ถูกสังเกตเปลี่ยนไปในทางลบ ผู้ถูกสังเกตมีอาการหวาดวิตกเมื่อได้ยิน keyword กระตุ้นปมบางอย่าง ยังไม่ทราบสาเหตุและแรงกระตุ้น
เท่าที่ฟังมันก็เป็น phobia อย่างหนึ่ง ไอ้คนเรามันจะกลัวอะไรกันนักกันหนาฮะกลัวโต๊ะกลัวเก้าอี้กลัวกระทั่ง ตัวหนังสือเจาะข่าว <laughs> แล้วถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเกิดเป็นโรคกลัว สเต็กอร่อย100% phobia มันจะเป็นยังไง คิดมากไปได้
เปล่า ผมแค่หาคำอธิบายอย่างอื่นนอกจากโฟเบีย
ทำหน้าอย่างงี้ คิดเรื่องร้ายๆแล้วสิ
ฮัลโหล ม่านเหรอ เปล่าฉันไม่ได้มาซื้อประกัน คือว่า ฉันมีเรื่องอยากให้นายช่วย เรื่องผู้หญิงคนหนึ่ง คือว่า เขาเป็นพวกประเภทไม่ค่อยกู๊ดลักอะ ออกจะเป็นพวกแบดลักซะมากกว่า ฉันคิดว่านายน่าจะสนใจ เพราะว่ามันเหมาะกับอาชีพขายประกันอย่างนาย เพื่อนรุ่นเดียวกับรักน่าจะมีใครบ้างนะ คนนี้แหละสตพ.ฮัลโหลคุณสุจิราใช่ไหมครับ อ๋อคุณนุ้ยนะครับที่เป็นเพื่อนรักหรือเปล่าครับ ที่ชอบใส่แว่นกลมๆอะครับ อ๋อกำลังอยากติดต่อพอดีเหรอครับ คือผมมีที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ครับ ครับ
หนูจะไม่มั่วอีกแล้วค่ะ
ทีหลังก็อย่าไปโหลดอะไรมั่วๆมาลงเครื่องอีกแล้วกัน สะอาดแล้ว
ありがとう。こんにちは。はい。
ยังมีคอมใครติดไวรัสอีกไหมครับ ถามอีกทีนะครับ ใครที่มีคอมติดไวรัสอะ และยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รีบเอามาให้จัดการ สายเกินการ OS เดี้ยงเปิดเครื่องไม่ติด ไม่รับผิดชอบด้วยนะ คนเรานี่ก็ดื้อเนาะ คอมพิวเตอร์ติดไวรัสอะมันรักษาตัวเองไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามันเป็นอาการที่เกิดจาก ภายใน
หายเร็วๆนะ
ไอติม นี่มันชุดฉันนี่มันใส่ได้ไงเนี่ย
โอ้ยยืมหน่อย
ที่ญี่ปุ่นนะมีผู้คนที่ไม่มีบ้านน่ะอาศัยหลับนอนตามเน็ตคาเฟ่เพราะถูกกว่าเช่าโรงแรม ตอนนี้รู้แล้วว่าเมืองไทยมีคนแบบนี้จริงๆ
จริงฮะ ทุกวันนี้ออกไปข้างนอก ค่ารถยังมากกว่าค่าใช้เน็ตเลย อีกอย่างนะ อยู่อย่างนี้ทั้งวันยังจ่ายเงินน้อยกว่าค่าอพาร์ตเมนต์อีก มีแอร์ มีคอมไม่ใช้ต่างหาก หมอนี่ฉลาดจริงเลย
นี่ถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อนน่ะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยสมัยก่อนนั้นนะค่าชั่วโมงเน็ตอะชั่วโมงละตั้ง50 บาทถึง100อะแต่เดี๋ยวนี้ชั่วโมงละ10 บาท20 บาทเอง
อะไรนะ เดี๋ยวนี้ค่าเน็ตมันขนาดนั้นแล้วเหรอ
นี่นายใช้ชีวิตอย่างนี้นานขนาดไหนเนี่ย
ถ้ายังเป็นแบบนี้ไอติมอาจจะมีชีวิตอยู่หน้าจอคอมจนแก่กลายเป็นฟอสซิลประดับหน้าจอคอมไปก็ได้ แล้วแฟนผมล่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะทำให้เธอต้องออกไปเจอโลกภายนอกตามแผนของผมแล้ว
งานแต่งงาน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  ฮู้
หอ ของเพื่อนเก่าอ่ะ ไม่ได้เจอกันมาตั้ง2 ปีละ
2 ปีงั้นก็ช่วงก่อนที่ไฟไหม้ ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก
เอางี้ดีกว่า ฉันมีเสื้อผ้าเพียบเลย เดี๋ยวฉันจะเป็นสไตลิสต์ให้เธอเองสวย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  ฉันจะเอาให้เจ้าสาวอ่ะกลายเป็นสลัดข้างจานไปเลยดีปะ ดูสิดูสิ วะ
ขอบคุณมากนะ แต่ว่า ฉันไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ เออ นั่นสิ ไม่ต้องคิดมากหรอก
คุณลักษณ์ครับ ผมเพื่อนวิทย์ครับ พอดีวิทย์เนี่ยมันให้ผมมารับคุณไปงานแต่งงานครับ เราจะไปกันหรือยังครับป่านนี้วิทย์มันคงอยู่ที่งานแล้วครับ งั้นไม่เป็นไรครับงั้นผมรอได้ครับ
ฝันไปทุกอย่างที่ผ่านพ้นมา นั่นคือฝันไป หัวใจเมื่อไรจะหยุดเสียใจ ในเรื่องเก่า
คุณลักษณ์ครับ เราจะไปกันหรือยังครับ
หนทางไม่ห่างแต่อาจแสนไกล จะไขว่คว้ามา ถามใจ สิ่งที่ต้องเสียไป ได้เท่า ไร
นุ้ยเหรอ ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ไปงานแต่งงานเธออะ วิทย์เหรอ บ้าวิทย์ไม่ใช่แฟนฉัน ฉันขออวยพรให้เธอทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ อย่าได้มีเหตุการณ์ใดมาพรากเธอทั้งสองคนจากกัน
บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลื
คุณรักครับ
อเกิน
ดื่มน้ำหน่อยไหมครับ
บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจไม่อยากให้เธอเสียใจ หากผิดสัญญา น้ำตาไม่หมดไปจากหัวใจ
คุณรักครับมันผมจะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ
เมื่อวันเลิก
อาจจะเป็นโจ๊กที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะทำให้คุณอารมณ์ดีแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นก็ได้
หัวใจ ต้องการที่จะก้าวไป แม้ต้องเสียใจ ถามใจ สิ้นสุดตรงที่ใด นานเท่า ไร บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า ยังแสนไกล บางทีก็อ่อนไหว จะทนไหม ไกลเหลือเกิน สูญเสียทุกอย่างภายในใจ เหลือไว้เพียงแค่การรอคอยนานเหลือเกิน แสนนาน หนทางไม่ห่างแต่อีกแสนไกล จะไขว่คว้ามา ถามใจสิ้นสุดตรงที่ใด นานเท่า ไร
นุ้ย เป็นยังไงส่งตัวแล้วใช่ไหม คราวนี้ฉันพลาดนะ แต่ว่าฉันสัญญาว่างานแต่งคราวหน้าฉันไปแน่นอน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ ฉันพูดอะไรผิดไปเหรอ
อ้าวพ่อพระเอกไปไหนมาเนี่ย เมื่อคืนฉันอุตส่าห์แต่งตัวให้นางเอกซะสวยเชียร์ทำไมไม่มารับอ่ะ
ก็
หัวไปโดนอะไรอ่ะ
ก็แค่เหยียบชายกระโปรงเจ้าสาวเค้กแต่งงานหล่นใส่แล้วก็น้ำแข็งสลักทับหัวแค่นั้นเอง
ท่าทางดวงกาลกินีจะซวยเพิ่มอีกแล้วนะเนี่ยส่งต่อ 3G ได้ด้วย
เฮ้ยรัก คือ ผมถือโอกาสขอโทษคุณเรื่องสเต็กวันก่อนด้วยนะคือแบบว่า ผมไม่รู้จริงๆอะว่า คุณกินเจอะคลาน เกี่ยมฉ่ายน้ำมันงาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสีย รับรองคราวนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เจือปนอยู่แน่นอนแต่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเราไม่รู้นะต้องสตพเองอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮียหมีค่าเกมครับ
เป็นไรของเขาเนี่ย แต่บรรยากาศดีกว่าเมื่อวานเนอะพอมีคนคุ้นหน้าเต็มร้าน รู้สึกแบบครบองค์ไงก็ไม่รู้นะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเอากรมธรรม์ให้ฉันเซ็นเหรอ
วิทย์จะซื้อกรมธรรม์เหรอ เดี๋ยวบริษัทล้มละลายนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ล้มละลายนะระวังระวัง
อ๋อ เปล่าครับ ที่ผมมานี่ก็ ผมอยากจะชวนคุณลักษณ์ไปทานข้าวด้วยกันครับ
ฮะ
นั่นไงนั่นไงมันเริ่มแล้ว ไอ้มั่นน่ะมันคงไม่รู้หรอกว่าแฟนคนเก่าๆของเธอเจออะไรมาบ้าง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนดำเนินไปตามแห่งเส้นร่างดวงชะตา ไม่มีใครหลีกเลี่ยงดวงชะตาที่ฟ้ากำหนดมาได้ เว้นเสียแต่ผมหมอยื่นโหราจารย์ผู้มีพลังแห่งการตัดต่อดวงชะตา ด้วยเทคนิคแห่งการตัดต่อดวงของผมจะตัดต่อดวงของท่าน ให้เปลี่ยนแปลงได้อย่างใจนึก โทรมาสิครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ ผมหมอยื่น ตัดต่อดวง
คุณลักษณ์ครับ คุณเชื่อเรื่องดวงมากเลยเหรอครับ
บันทึกการสังเกตการณ์ที่ 46 เกิดตัวแปรที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำการแทรกแซงผู้ถูกสังเกต
แปลกจริงๆ เพื่อนของนายลุกจีบรักจริงจังซะขนาดเนี้ย ปกติจะเกิดวิบัติกับตัวแท้ๆ
แต่ก็ถือว่ามันเป็นข่าวดีนะ เพราะมันช่วยตอกย้ำสมมติฐานเรื่องอุปทานคิดไปเองว่ามีดวงกาลกินีได้ดีมากอะ ถือว่าแกมาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงไอ้มั่น
แล้วนายจะไม่คิดทำอะไรเลยหรือไง
บทบาทฉันน่ะเป็นแค่ผู้สังเกตโดยสมบูรณ์ ดังนั้นนะไม่ควรจะไปมีความสัมพันธ์อะไรกับผู้ถูกสังเกตอ่ะขืนเข้าไปยุ่มย่ามคลุกคลีมากกว่านี้เดี๋ยวข้อมูลก็ได้คลาดเคลื่อนกันพอดี
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อย
นี่ สำหรับคุณแล้วเนี่ยฉันมันก็แค่หัวข้อเชิงวิจัยไร้คุณภาพใช่ไหม
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะครับ
เปล่าค่ะ
แอบขโมยผลงานของฉันไปขายอีกแล้วใช่ไหม เธอแอบเอาผลงานของฉันไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์อย่างนั้นใช่ไหม ทำนี้ทำไม
ก็เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของไงครับ เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าอาจารย์ถ่วงเป็นคนคิดค้นพวกนี้ขึ้นมา และตอนนี้ผมก็ทำเว็บไซต์อาจารย์ถ่วง .com ไว้เพื่อเผยแพร่ผลงานของอาจารย์เนี่ย
เธอทำอย่างนี้คนอื่นก็เอาไปใช้ไม่ได้นะสิเสียดายจริงๆ
อาจารย์ ของดีอะแต่ไม่ตีมันก็ไม่ดังนะครับ
แต่มันดังเกินไปเป็นอันตรายกับตัวเราเองเข้าใจไหม ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินไปหรอก จำที่ฉันสอนได้ไหม ให้สร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่ออะไร เพื่ออะไร
ตามที่ผมอธิบายไปทั้งหมดแล้วนี่นะครับ ผมก็หวังว่าทุกๆท่านคงจะเข้าใจไดอะแกรมนี้หมดแล้วนะครับ ไม่ทราบมีใครที่มีคำถามอะไรบ้างไหมครับ ถ้าไม่มีผมก็ขอสรุปเอาตามที่เราแบ่งหน้าที่กันไปเลยก็แล้วกันนะครับ ทำไมคุณถึงชอบก่อเรื่องนักเนี่ย ฮะ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ นักศึกษาล่ารายชื่อนะ ร้องเรียนขอให้เปลี่ยนอาจารย์ใหม่ บอกว่าคลาสต่อไป ถ้าหากคุณยังมาเป็นอาจารย์สอนอีก จะประท้วง ไม่ยอมเข้าเรียนทั้งคณะ นี่คุณสอนเด็กที่ท่าไหนอะ ฮะ เด็กมันถึงได้บอยคอตคุณขนาดนี้
ผมแค่สั่งการบ้าน ให้เขาคิดค้นสิ่งประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่จะทำให้สังคมนี้มันดีขึ้น
นั่นไง ทำไมคุณถึงไม่มอบหมายงานให้นักศึกษาไปค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อที่จะทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปอ่ะ เช่นทำรายงานเกี่ยวกับประวัติ นักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ นะหรือว่าให้ไปทำรายงานเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่ดีเด่น ให้ไปทำรายงานเกี่ยวกับ โครงการวิจัยอะไรต่างๆทำนองเนี้ย ผมว่าถ้าเกิดคุณแอสไซน์งานแบบนี้นะนักศึกษา happy กว่าเยอะ
เรื่องง่ายๆ เปิด Google ก็ได้ครับ คลิกขวา Copy แล้วก็แปะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ผมคิดว่าไม่ได้ทำให้นักศึกษาคิดเป็นเลยครับ
อาจารย์ที่ดีเนี่ยต้องปรับเนื้อหาการสอนให้ตอบสนองตามความต้องการของผู้เรียน ถ้านักศึกษาต้องการให้คุณสอนตามตำรา คุณก็ต้องสอนตามนั้น เข้าใจไหม
ลูกค้าคือพระเจ้าใช่ไหมครับ
ผมรู้ว่าผมมีเหตุผลพอที่จะตัดงบคณะวิทย์ของคุณมากขึ้นแล้วแหละ
ถ้าตัดงบมากกว่านี้แล้วก็ ผมเกรงว่าจะไม่มีทุนสำหรับวิจัยโครงการสิครับ
ไม่มีทุนก็ระงับโครงการวิจัยไปเลยไง
คิดจะตัดหางคณะวิทย์อย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ประเทศของเรา ต้องการนักธุรกิจ มากกว่านักวิทยาศาสตร์
ประเทศต้องการหรือมหาวิทยาลัยต้องการกันแน่
ผมไม่ขอตอบคำถามนี้นะ แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามใหม่ เป็นว่าอะไร หรือใคร ที่มหาวิทยาลัยนี้ไม่ต้องการแล้วก็